สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้มาคุยกันหลังเกมนิดนึงนะครับศึกเจ้ามวยไทยจากเวทีมวยสยามออมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่องสามคู่แรกนั้นเป็นมวยรอบม้าบินรอบน็อกเอาท์ครั้งที่เก้านะครับระหว่างเจ้าทอมมี่ทอยอดยุทธ หรือเจ้าทอมมี่เบนซ์พระรามสองนะครับวันนี้พบกับทางด้านก้องฟ้า เค บี แอล มวยไทยยิมนะครับที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับมวยคู่นี้เป็นมวยรอบ เมื่อเช้านี่ทางด้านทอมมี่ทอยอดยุทธนี่มาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับลดอยู่สามปอนด์ สรุปแล้วก็ลดไม่ได้ครับลดแล้วลดอีกลดไม่ไหวครับตกรอบบนตาชั่งนะครับแต่ว่าก็ได้ต่อยต่อนะครับต่อยนอกรอบเป็นทางด้านก้องฟ้า เค บี แอล มวยไทยยิมเข้ารอบไปนะครับ ขึ้นมาใหม่ๆนะครับแรกๆนั้นก่อนชั่งน้ำหนักเนี่ยเปิดมาใครต่อรองนะครับใครต่อรอง พอชั่งน้ำหนักเสร็จนะครับโอ้โหก้องฟ้า เป็นต่อห้าสามเลยนะครับสามสอง ไหลไปห้าสาม ครับเนื่องจากเจ้าทอมมี่นี่ลดน้ำหนักเยอะลดน้ำหนักไม่ไหวครับลดนานแล้วก็ตัวเล็กด้วย สุดท้ายก่อนชกนะครับไหลไปอยู่ที่เจ็ดสี่เลยนะครับเจ็ดสี่ เป็นทางด้านก้องฟ้าเป็นต่อนะครับเกมการชกออกมาก็ ไม่ต่างจากความเป็นจริงนะครับทางด้านทอมมี่ตัวเล็กกว่าลดน้ำหนักเยอะลดไม่ไหวลดนานลดเหนื่อยนะครับ ราคาไหลต่อไปทางด้านเจ้าก้องฟ้าฝ่ายเดียวนะครับหมดยกแรกห้าสองสามหนึ่งเลยนะครับเป็นทางด้านก้องฟ้าเป็นต่อนะครับ เกมการชกก็เป็นก้องฟ้าเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับทอมมี่มวยซ้าย วันนี้ยกแรกเอากาดขวาออกนะครับ ก็วางแข้งโตได้นิดหน่อยนะครับออกอาวุธกันไม่เยอะแต่ว่าราคาก็ไหลต่อไปทางด้านก้องฟ้านะครับ เนื่องจากคน เซียนมวยก็มองว่าทั้งได้ใหญ่นะครับน้ำหนักมาดี ทางทอมมี่ก็ลดน้ำหนักเยอะนะครับลดไม่ไหวน่าจะเหนื่อยน่าจะนานนะครับ พอยกไปหมดยกแรกก็ราคาไหลต่อสามหนึ่งครับห้าสองสามหนึ่ง เกมก็ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นทางด้านเจ้าก้องฟ้าเดินเข้าหานะครับราคาไหลต่อเป็นทางด้านก้องฟ้า เพราะว่าต่างคนคงมองเหมือนเดิมนะครับมองว่าลดน้ำหนักเยอะเจอตัวใหญ่เลยคงต้านไม่ไหวนะครับ พอยกที่สามออกมานะครับเป็นทางด้านก้องฟ้าเดินเข้าหาเร็วขึ้นนะครับ เดินเข้าเดินอัดเดินเตะเดินต่อยนะครับทางด้านเจ้าทอมมี่ก็ตอบโต้ได้ดีนะครับแต่ว่า ทั้งรูปร่างที่เล็กกว่านะครับลดน้ำหนักนานลดเหนื่อยก็อาวุธเบาไปนะครับกลางๆยกเนี่ยทอมมี่มีอาการสะดุดล้มนะครับคล้ายๆกับขาเป็นตะคริวนะครับขาขวาเป็นตะคริวล้มแต่ก็ลุกขึ้นมาได้ พอลุกขึ้นมาชกต่อก็มีอาการนะครับอาการเหมือนเจ็บขานะครับเหมือนเป็นตะคริวนะครับ หมดยกที่สามราคาไหลต่อทางด้าน เจ้าก้องฟ้ายาวนะครับไหลต่อสิบห้าถึงยี่สิบหนึ่งนะครับบางคนก็เล่นไม่รอดนะครับเนื่องจากเห็นมองเห็นแผลที่ เป็นตะคริวนะครับลดน้ำหนักเยอะก็เป็นตะคริว ยกสี่ออกมาทางด้านก้องฟ้าก็วางแข้งแล้วก็ถอยนะครับถอย ทางด้านทอมมี่ก็เดินเข้าหาครับเดินเข้าออกอาวุธแต่ว่าเจอหนักๆเจอโต้เจอเตะเจอเข่าในหนักๆนะครับ ก็เริ่มอ่อนแรงลงครับเจอเหวี่ยงล้มเหวี่ยงล้มสองทีนะครับก็ลุกขึ้นมา แล้วเจ้าก้องฟ้าก็เดินเข้าหานะครับทีนี้เดินเข้าหาอีกชุดหนึ่งครับจับกรรมการก็จับแพ้นอกไปนะครับ ก็เป็นนั้นว่าเจ้าก้องฟ้า เค บี แอล มวยไทยยิมนะครับชนะน็อกไปในยกที่สี่นะครับแบบทางด้านทอมมี่เนี่ยหมดทางสู้นะครับคู่แรกก้องฟ้าฝ่ายน้ำเงินครับ ชนะน็อกไปในยกที่สี่กรรมการจับแพ้นะครับคู่ที่สองนะครับฉัตรเพชรสจโต้งปราจีนนะครับ วันนี้เจอกับเพชรไข่แก้วโกดังแปดลาดกระบังนะครับเป็นมวยรอบ ศึกมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุ ครั้งที่สามนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์นะครับ ทางด้านฉัตรเพชรสจโต้งปราจีนนะครับใช้สีเสื้อสจโต้งปราจีนนะครับแต่ว่าไม่ได้ซ้อมกับทางด้านเสียแขกนะครับ เรทเปิดมานะครับมวยคู่นี้แพงหน่อยนะครับแพงหน่อยเรทเปิดมาที่ฉัตรเพชรเป็นต่อเจ็ดสองนะครับ ต่างคนต่างก็มองว่าทางด้านฉัตรเพชรนี่ฝีมือดีนะครับหนักแรงสูงยาวใหญ่กว่าฟอร์มสดนะครับนับนอกมาตลอดเรทเปิดมาก็แพงนะครับ หลายคนมองว่าไม่น่าจะรอดกับมวยคู่นี้แต่ว่าต้นๆเพชรไข่แก้วก็ตอบโต้ได้ดีนะครับออกอาวุธโต้ได้ดี แต่ว่าราคาไหลยาวไปทางด้านฉัตรเพชรนะครับหมดยกแรกก็ราคาฉัตรเพชรเป็นต่อสี่หนึ่งห้ารองนะครับสี่หนึ่งห้ารองหมดยกที่หนึ่ง ราคาเรทเปิดมาใหม่ๆนะครับเจ็ดสองนะครับเจ็ดสองที่ฉัตรเพชรเป็นต่อ หมดยกแรกก็ ต่างคนต่างยังไม่ออกอาวุธอะไรมากนะครับฉัตรเพชรวางแข้งซ้าย ทางด้านเพชรไข่แก้วก็ตอบโต้ครับมีหมัดมีเตะขามีศอกสลับนะครับแต่ว่ายังไม่มีอะไรกันมาก แต่ว่าราคาเนี่ยไหลต่อไปทางด้านฉัตรเพชรนะครับพอยกที่สองออกมา เพชรไข่แก้วเนี่ยก็วางแข้งเตะขาต่อยหมัดได้รุนแรงเช่นกันครับ ถ้าเป็นทางด้านฉัตรเพชรที่เดินเสียบเดินแทงได้หนักได้แรงนะครับยกนี้แลกกันดูเดือดนะครับ ราคาเบียดมานิดนึงครับแป๊บหนึ่งก็ไหลยาวไปทางด้านฉัตรเพชรเป็นต่อนะครับ พอยกที่สามมาต้นๆทางด้านเพชรไข่แก้วก็ออกอาวุธได้ดีครับ วางแข้งต่อยหมัดนะครับทางด้านฉัตรเพชรก็โดนหนักๆมีอาการเหมือนกัน แต่ว่าพอตั้งหลักได้ฉัตรเพชรก็เดินขย่มครับเดินจับเดินตีวางแข้งซ้ายต่อยหมัดฟันศอกสลับนะครับ ทำเอาทางด้านแดงครับทำเอาทางด้านเพชรไข่แก้วปอเพชรไข่แก้วเนี่ยออกอาการนะครับออกอาการเจ็บนะครับเจอหนักเจอแรงแรงจริงครับวันนี้ทั้งใหญ่ด้วยนะครับ ฉัตรเพชรก็เดินขย่มเดินจับเดินตีทางด้านเพชรไข่แก้วก็ทนไม่ไหวครับพ่ายน็อกไปยกที่สามนะครับ สองคู่นี้ไม่ได้ลุ้นนะครับมวยต่อก็กินเรียบกินสบายกินง่ายแต่ว่าคงไม่มีคนร้องร้องร้องเยอะเท่าไหร่นะครับมวยคู่นี้เพราะว่ามัน ขาดไปสองคู่นะครับมาถึงคู่เอกของรายการนะครับป้องกันแชมป์รุ่นน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยของทางด้านกิ่งซางเล็กต่อหลักสองจากบุรีรัมย์นะครับ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เมื่อเช้าเนี่ยกิ่งซางเล็กมาหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับลดอยู่จุดลดอยู่ปอนด์หนึ่งนะครับส่วนทางด้านก้องธรณีสสมหมายเนี่ยมาหนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหกนะครับขาดอยู่ ศูนย์จุดสี่ มวยคู่นี้เรทเปิดมาใหม่ๆเนี่ยกิ่งซางเล็กเป็นต่อสิบเก้านะครับสิบเก้าแต่ว่าก่อนชกนะครับราคาไหลข้ามนะครับไหลข้ามไปทางด้านก้องธรณีสสมหมาย ซึ่งเป็นมวยทีมงานผู้จัดนะครับไหลไปถึงห้าสามเลยนะครับ ห้าสามเจ็ดสี่รองนะครับจากกิ่งซางเล็กต่อสิบเก้านะครับไหลไปที่ก้องธรณีผู้ท้าชิงมาทีมงานผู้จัดเนี่ยห้าสามนะครับในคู่นี้ก่อนชก กิ่งซางเล็กซึ่งรูปร่างเล็กกว่านะครับเตี้ยกว่านิดหน่อยแต่ว่ากระดูก การผ่านมวยลูกหนักลูกแรงไม่เป็นรองนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี้ยต่อยดีต่อยมาตลอดนะครับ วันนี้ขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยเป็นทางด้านก้องธรณีสอสมัยเป็นต่อห้าสามเจ็ดสี่นะครับมีบางมุมก็สองหนึ่งเลยนะครับสองรองนะครับ เกมการชกไปในยกหนึ่งไม่มีอะไรกันมากนะครับก้องธรณีเดิน ถอยตั้งรับนะครับถอยตั้งรับเป็นกิ่งซางเล็กเนี่ยเตะขาต่อยหมัดนะครับเจอหนักๆแรงๆแลกกันไม่มีอะไรมากนะครับราคาก็อยู่ที่ทางด้านก้องธรณีต่อเจ็ดสี่สองรองครับหมดยกแรก หมดยกแรกผู้ท้าชิงเป็นต่อนะครับเจ็ดสี่สองรองสองดำเนินไปได้สักพักนะครับเจ้ากิ่งซางเล็กก็เตะซ้ายเข้าก้านคอนะครับแล้วก็ ทำเอาทางด้านก้องธรณีสุดนะครับมีอาการเป๋แล้วก็เดินเตะขาต่อยหมัดอีกชุดหนึ่ง ราคาข้ามมาเสมอกิ่งซางเล็กแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งพอตั้งหลักได้นะครับราคาไหลข้ามไปที่ก้องธรณีต่อเหมือนเดิมนะครับ ทั้งที่ยกนี้เนี่ยเป็นทางด้านกิ่งซางเล็กอาวุธได้ เข้าตานะอาวุธได้เห็น มีทั้งลูกเตะก้านคอลูกต่อยหมัดลูกเตะลำตัวนะครับแต่ว่าราคาก็ยังข้ามไปเล่นที่ก้องธรณีสอสมหมายนะครับ ก่อนหมดยกเนี่ยก้องธรณีมาเป็นต่อสามสองเจ็ดสี่รองเลยนะครับ สามสองเจ็ดสี่รองทั้งนั้นในยกสองนี่ดูแพ้นะครับเพราะว่าโดนเตะก้านคอสุดมีอาการแล้วก็โดนหมัดโดนเตะอีกชุดหนึ่งนะครับแต่ว่าราคายังข้ามไปอยู่ทางด้านก้องธรณีเหมือนเดิม พอยกที่สามมานะครับ กิ่งซางก็เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับมีต่อยท้องสลับใบหน้ามีเตะขามีต่อยหมัดนะครับวางแข้งลำตัวเลยแล้วทั้งคู่ก็แลกหมัดแลกศอกกันนะครับราคาไหลรองอยู่พักหนึ่งครับราคาไหลรองมาทางด้านกิ่งซาง ไหลรองแล้วก็มาเสมอทางด้านกิ่งซางไหลต่อไปถึงสามสองนะครับกิ่งซางเล็กเป็นต่อ แต่ว่าพอก้องธรณีออกวุธได้นิดนึงครับราคาไหลข้ามเหมือนเดิมครับไหลข้ามเหมือนเดิม ราคาไหลข้ามไปอยู่ทางด้านก้องธรณีเป็นต่อที่สามสองนะครับ ห้าสามรอง หมดยกสามครับก้องธรณีซึ่งยกนี้ดูไม่ชนะอีกนะครับ ยังมาเป็นต่อนะครับสามสองห้าสามรองแล้วก็มีราคาไหลรองนะครับเหลืออยู่ที่ก้องธรณีต่อห้าสี่สามสองรองนะครับหมดยกที่สาม พอยกมาออกมายกที่สี่นะครับ เป็นทางด้านกิ่งซางเล็กก็เดินก็หาเหมือนเดิมครับวางแข้งซ้ายต่อยท้องสลับใบหน้า มีต่อยหมัดนะครับมีวางแข้งมีปั้มตีนะครับมีลูกเหลี่ยมมีลูกดึงมีลูกเตะตัดขาทางด้านก้องธรณีก็วางแข้งซ้ายได้หนักได้แรงเช่นกันนะครับแต่ว่ากิ่งซางเล็กเนี่ยได้ลูกสวยงามครับ มีลูกปัดขา มีลูกดึงล้มนะครับล้มสองสามทีราคาข้ามครับยกสี่ ยกเดียวราคาข้ามยาวนะครับพอล้มดอกแรกราคาข้ามมาเสมอทางด้านกิ่งซางเล็กนะครับพอเจอชุดที่สองมีวางแข้งซ้ายมีต่อยหมัดมีอาการนะครับ ทางด้านก้องธรณีมีอาการราคาข้ามไปทางด้านกิ่งซางเล็กไหลต่อสามหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ แล้วก็มาวางแข้งซ้ายแล้วพับเทแล้วพับเทแล้วคาอีกราคาไหลยาวนะครับหมดยกนี้นะครับหมดยกนี้ กิ่งซางได้เยอะนะครับกิ่งซางได้เยอะ พลิกมาเป็นต่อยาวเลยนะครับเป็นทางด้านกิ่งซางเล็กเป็นต่อนะครับที่ห้ามาก็เหมือนเดิมครับทางด้านก้องธรณีเดินเข้าหาครับทีนี้ กิ่งซางเล็กก็ถอยตั้งรับวางแข้งซ้ายนะครับวางแข้งซ้ายมี ลูกต่อยหมัดมีลูก โชว์นะครับพูดง่ายว่าโชว์ช่วงห้าราคาเริ่มไหลต่อขาดนะครับแต่ว่าทางด้านกิ่งซางเล็กเนี่ยพลาดไปโดนหมัดโดนศอกที่ดั้งจมูกนะครับเลือดก็ไหลนะครับเลือดไหล แต่ว่าก็ไม่เป็นปัญหาครับไม่เป็นอุปสรรคครับกิ่งซางเล็กก็ประคองเกมเข้าป้ายไปนะครับไหลต่อขาดลอยกรรมการก็รวบรวมคะแนนแล้วประกาศคะแนนนะครับเป็นทางด้านกิ่งซางเล็กต่อหลักสองชนะคะแนนไปสี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดทั้งสามเสียงนะครับ กิ่งซางเล็กต่อหลักสองชนะคะแนน สี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดทั้งสามเสียงนะครับป้องกันแชมป์ไว้ได้นะครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับพลายพยัคฆ์เอนนี่มวยไทยนะครับซ้อมอยู่กับท่านสารวัตรแก่นะครับมวยตัวนี้เป็นหลานชายของ ทางด้านนพรัตน์เกียรติกำธรนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์มาเช้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดแปด นะครับแต่ว่าสูงยาวกว่า ส่วน ฝ่ายน้ำเงินนะครับขาวผ่องเล็กนครศรีนะครับ น้ำหนักมาเมื่อเช้าหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ลดอยู่สองปอนด์นะครับ เรทเปิดมาเมื่อเช้าเนี่ยทางด้านขาวผ่องเป็นต่ออยู่ที่สิบเก้านะครับแต่ว่าขึ้นมาจริงๆเนี่ย มวยคู่นี้เบียดนะครับเป็นมวยดาวรุ่งเป็นมวยสร้าง มวยปั้นของ ศึกของทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับ พายพยัคฆ์เนี่ยเป็นมวยซ้ายอาวุธเนียนนะครับวางแข้งซ้ายหนักแรงฝีมือดีสูงยาวกว่าแต่ว่าขาวผ่องมาวันนี้นะครับโอ้โหมีเสียนขาใหญ่ ค้ำหน้าเสืออยู่ในเวทีด้วยนะครับอยู่ในเวทีด้วย สามสี่ คนนะครับ แล้วก็หน้าตู้นี่โอ้โหไหลเล่นอย่างเดียวนะครับขาวผ่อง ราคาเปิดมาเนี่ยขาวผ่องเสมอที่ขาวผ่องนะครับ ทั้งทั้งทั้งที่พลายพยัคฆ์เนี่ยเดิน วางแข้งซ้ายเดินต่อยหมัด มีปั้มตีเข่าแทงได้หนักแทงได้แรงขยันเดินนะครับแต่ว่าราคาก็ไม่ค่อยมานะครับ ราคามาเล่นทางด้านพลายพยัคฆ์อยู่แป๊บหนึ่งนะครับจังหวะที่ทำได้ราคาก็ข้ามมานิดนึง พอพักยกนะครับราคาไหลข้ามทันทีนะครับพอพักยกราคา ไหลข้ามไปทางด้านขาวผ่องทันทีนะครับ หมดยกสองเนี่ยที่จริงเนี่ย ราคาน่าจะพลายพยัคฆ์เป็นต่อที่สามสองเจ็ดสี่นี้น่าจะได้นะครับหมดยกใหม่ๆเนี่ยเป็นต่อแต่ว่าพอให้น้ำเนี่ยราคาไหลข้ามมาที่ขาวผ่องเล็กต่อเจ็ดสี่สองหนึ่งเลยนะครับ มวยคู่นี้ทางทีมงาน ขาใหญ่ๆนะครับก็มีในเวทีนะครับพูดง่ายๆไปอยู่ที่มุมของมุมน้ำเงินขาวผ่องนะครับซ้อมอยู่ค่ายสโชคมีชัยนะครับ พอยกที่สามมาเนี่ยเป็นทางด้านพายพยัคฆ์ออกอาวุธเหมือนเดิมครับเดินเข้าหาวางแข้งซ้ายปั้มตีขวางหน้าดันแทงเสียบได้หนักได้แรงนะครับมีหมัดมีศอกสลับด้วยทำได้งามทำได้สวยนะครับเดินขยันเดินขยันออกอาวุธ ราคาก็เบียดมาตลอดนะครับช่วงช่วงอยู่ระหว่างเกมการชกราคาเบียดตลอด แล้วหมดยกสามนี่ได้เยอะนะครับยกสามได้เยอะก็พลิกกลับมาเป็นต่อเลยนะครับพลิกกลับมาเป็นต่อ เป็นทางด้านพายพยัคฆ์เป็นต่อประมาณสองหนึ่งห้าสองรองนะครับหมดยกใหม่ๆ พอช่วงให้น้ำนะครับราคาไหลเลยนะครับ ไหลรองทางด้านขาวผ่องนะครับ ห้าสองรองสองรองนะครับเจ็ดสี่รอง สุดท้ายนะครับก่อนปล่อยตัวนะครับขาวผ่องเป็นต่ออยู่ที่สามสองนะครับ ให้น้ำเนี่ยจากสองหนึ่งพายพยัคฆ์เป็นต่อทางบทยกสามเนี่ย ราคาข้ามมาอยู่ที่ขาวผ่องเป็นต่อห้าสามเจ็ดสี่เลยนะครับ แล้วเกมการชกออกมาก็ยังคงเดิมครับยกสี่ ขาวผ่องเล็กเนี่ยถอยตั้งรับวางแข้งออกอาวุธได้ดีเหมือนกันตอบโต้ได้หนักได้แรงนะครับแต่ว่า พายพยัคฆ์เนี่ยขยันนะครับเดินปั้มเดินตีมีลูกหนักลูกแรงให้เห็นนะครับ ราคาไหลต่อไปทางด้านขาวผ่องนะครับไหลต่อไป ห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งสิบหนึ่งเลยนะครับทั้งที่มวยดูไม่ห่างนะครับมวยคู่นี้ มวยคู่นี้ดูยังไงก็ไม่ห่างครับเบียดกันแต่ว่าราคาไหลไปทางขาวผ่องอย่างเดียวนะครับไปปลายยกนะครับทางด้านพายพยัคฆ์เนี่ยวางแข้งซ้ายนะครับมีต่อยหมัดมีศอกทำเอาทางด้านขาวผ่องหน้าหงายนะครับหน้าหงายโดนแล้วมีอาการนิดนึง ขาวผ่องเล็กถอยตั้งรับมีเหนียวเชือกนะครับกรรมการก็ไม่เตือนครับยกที่สี่ ราคาเบียดเบียดขึ้นมาไหลลงขึ้นมานะครับเหลือสองรองนะครับแต่ว่าก่อนหมดยกเนี่ยเป็นทางด้านพายพยัคฆ์โดนเหวี่ยงล้มนะครับ โดนเหวี่ยงล้มขาเชือกล้มทั้งคู่ครับแต่ว่าพายพยัคฆ์อยู่ล่างนะครับราคาไหลต่อยาวครับหมดยกพอล้มปุ๊บ ราคาก็ไหลต่อยาวเลยนะครับไหลต่อไปที่สิบห้าถึงยี่สิบหนึ่งนะครับเป็นทางด้านขาวผ่องเป็นต่อ พอมายกที่ห้าก็คล้ายๆเดิมนะครับเป็นทางด้านพลายพยัคฆ์เดินปั้มเดินทีแต่ว่าสุดท้ายก็ ขาวผ่องเล็กคุมเกมไว้ได้หมดนะครับ ก็ชนะคะแนนไปตามราคาตามคาดนะครับ สรุปแล้วมวยวันนี้นะครับคู่ที่สี่ถ้าท่านไหนที่เล่นออกตัวนะครับก็ คงเอาตัวรอดได้นะครับยกสามยกสี่เนี่ยเป็นทางด้านพลายพยัคฆ์กลับมาเป็นต่อนะครับ ลองราคาห้าสามสามสองเจ็ดสี่มามาออกสองหนึ่งสามหนึ่งก็คงจะสบายตัวนะครับ ส่วนกิ่งซางเล็กเนี่ยได้รองด้วยนะครับได้รอง ราคาเป็นรองถึงสองหนึ่งห้าสองเลยนะบางช่วงบางจังหวะหรือว่าขึ้นมาก็เป็นรองห้าสามเจ็ดสี่เลยนะครับรองแล้วออกตัวกินสบายนะครับ ส่วนคู่ฉัตรเพชรก็ยาวนะครับอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่าราคาต่อขาดตั้งแต่ยกที่หนึ่งมาครับตั้งแต่ขึ้นเวทีแล้วนะครับอาจจะไม่ได้เล่นช่วงจังหวะ เล่นนับน็อกนะครับอาจจะเล่นแผลนี้นะครับแล้วก็ทางด้านก้องฟ้านะครับกับทอมมี่เนี่ยต้นๆราคาเบียดนิดนึงสุดท้ายก็ไหลยาวนะครับแล้วก็ชนะน็อกไปนะครับ คู่แรกเป็นก้องฟ้า เค พี แอล มวยไทยนะครับชนะน็อกยกที่สี่นะครับกับทอมมี่เทายอดยุทธ และคู่ที่สองนี่เป็นฉัตรเพชรสจทุ่งปราจีนนะครับชนะน็อกทางด้านเพชรไข่แก้วโกดังแปดลาดกระบังในยกที่สาม กิ่งซางเล็กต่อหลักสองครับก็ชนะคะแนนก้องธรณีสสมหมายนะครับป้องกันแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ไว้ได้นะครับคะแนนสี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ด สามเสียง แล้วก็ขาวผ่องเล็กนครศรีนะครับชนะคะแนนพายพยัคฆ์เอนนี่มวยไทยนะครับ แฟนคลับเป็นยังไงบ้างครับทางนั้นที่เล่นบรรยากาศแบบไหนก็ มาเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจ ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับแล้วก็มาแสดงความเห็นแบบเป็นมิตรแบบสุภาพนะครับขอให้แฟนคลับทุกท่านจงร่ำรวยและโชคดีครับปลอดจากโควิดนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ